สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนเขียน Login แบบจริงๆจังๆกันแล้วนะครับ ในวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้ทดสอบในส่วนของการเขียน Login แบบธรรมดาเปรียบเทียบกับการเขียนแบบ ajax นะครับว่าเอ๊ะใน สอง อย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ในเชิงของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะประสบการณ์ของผู้ใช้นะครับว่ามันแตกต่างกันประมาณไหนนะครับ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าจะมีหน้าขาวๆก็เลยเด้งขึ้นมานะครับ ส่วน ajax เนี่ยก็จะทำงานเป็นพื้นหลังนะครับ ก็กดปุ๊บแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลงมือทำกันจริงๆแล้วนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ให้ทุกคนเปิด Visual Studio Code ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เปิดไปที่ในส่วนของ Folder Service นะครับ แล้วก็เลือกที่ Connect นะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปในส่วนของ Connect อีกสักนิดนึงนะครับผม ใน Connect ตรงนี้นะครับ ผมตั้งใจที่จะเขียนไว้เป็นในส่วนของการใช้งานแบบคลาสนะ เพื่อที่จะให้ใช้งานในส่วนของการประกาศ instance เนี่ยของ class database นะครับ ที่ผมเขียนไว้นะ ตัวนี้นะครับ เมื่อประกาศแล้วนะครับ ผมจะเก็บเข้าตัวแปร database นะ มันจะเป็น object นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะชี้ไปที่ method ที่อยู่ภายใน database นะครับ เพื่อให้คำสั่งใน scope นี้รันและทำงานนะครับ เมื่อใดที่มันทำงาน มันก็จะไป new พี ดี โอ ขึ้นมาใหม่ ก็คือเป็นการสร้างในส่วนของ instance พี ดี โอ นะครับ เพื่อนำไปใช้งานนะ โอเค ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนการเชื่อมต่อ database ครับ แล้วก็เก็บไว้ในส่วนของตัวแปร con นะครับ con ที่อยู่ในคลาสเท่านั้นนะ หลังจากนั้นเนี่ย บรรทัดสุดท้ายเนี่ย มันก็จะทำการ return ตัวเนี้ยออกไปใช้งาน เมื่อมัน return ออกมาใช้งานนะครับ มันก็จะกระโดดเข้าไปสู่ตัวแปรตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้ตัวแปร con conn เนี่ย ที่ย่อมาจาก connect เนี่ย ใช้งานได้กับทุกที่เลยครับผม อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆครับ ให้เราได้ลองเขียนในส่วนของตัว โอ โอ พี ดูสักนิดนึงนะครับ ให้ได้จับได้เห็นได้แตะต้องมาสักนิดนึงนะครับ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ พี เอช พี เนี่ยมันมีการเขียนแบบ โอ โอ พี ด้วยนะ เอาแค่นี้พอครับ แต่คอนเซปต์หลังจากนี้นะครับ จะเป็นการเขียนแบบเพียวๆธรรมดานะ โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำการเขียน auth นะครับ ให้เราเข้ามาที่ไฟล์ Login ก่อน ไฟล์ Login ของเราจะต้องหน้าตาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเขียนโครงสร้างไว้ให้นะ โอเคครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้า Login Login ของผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล form นะครับ ที่เราได้ลองได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคครับ ทีนี้ส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็จะมีในส่วนของ form แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ครับ ไอ ดี form login นะ ถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ input สอง ตัวนะครับ ก็จะมี username กับ password ซึ่ง สอง ตัวนี้นะครับ จะต้องมี attribute name ด้วยนะครับ ต้องมี attribute name ด้วยนะครับสำคัญมากนะ เพื่อที่จะนำไปใช้งานนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้กันก่อน เลื่อนลงมาที่ในส่วนของตัว ajax นะครับ ตัว ajax ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็น event นะ เมื่อใดที่มีการกด submit form นะครับ มันก็จะเข้ามาทำงานในฟังก์ชันนี้ทันทีนะครับ มาถึงในส่วนของ event prevent default เนี่ย มันคือการหยุดทำงานของ event หลักนะครับ ก็คือในส่วนของ event ที่เราได้เห็นเนี่ย เวลาที่เราคลิกฟอร์มครับจำวิดีโอก่อนได้ไหมที่จะมี method แล้วก็ action นะครับ เมื่อเรากดคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำงานตัวนั้นทันที ตัว event prevent default เนี่ย มันจะเอาไว้หยุดการทำงานของตัวนั้นนะครับ จะทำให้หน้าเว็บเนี่ยไม่ refresh เวลาที่เรากดคลิกนะ โอเคนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องมีนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ajax ตัว ajax ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเขียนเป็น option ประมาณนี้นะ โดยเบื้องต้นเนี่ย type ของมันเนี่ยจะเป็น post post เนี่ยก็คือการส่งข้อมูลฟอร์มทั้งก้อนเนี่ยไปให้ พี เอช พี นะครับ หรือฝั่งเซิร์ฟเวอร์ประมวลผลนะครับ อันนี้จะเป็นการส่งแบบพื้นหลังนะ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นใช้งานเป็น get เนี่ย ใช้งานเป็น get แบบนี้ มันจะเป็นการส่งผ่าน ยู อาร์ แอล ไปนะครับ ซึ่งไม่ค่อยปลอดภัยนะ โอเคนะครับ อ่ะ เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองมา test ข้อมูลก่อนว่า เราเนี่ยจะเข้าใจในส่วนของตัวฟอร์มเนี่ยได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับ กดคอมเมนต์ไปก่อนนะครับ บรรทัดที่ หกสิบแปด ถึง เจ็ดสิบเก้า นะ อ่ะ กด Control slash ครับ เพื่อคอมเมนต์ไม่ให้มันทำงานครับ จากนั้นนะครับ กดตรงนี้มา ทีนี้เราต้องการรู้ว่า เอ๊ะ ตอนที่เรา submit form เนี่ย เราได้ค่าอะไรกลับมาบ้างนะครับ วิธีการก็คือให้เราลอง console log ดูครับ console log แล้วก็ใช้ข้อมูลที่ชื่อว่าตัวนี้นะ ก็จะเป็น dollar sign this นะครับ แล้วก็ตามด้วย method ที่ชื่อว่า serialize นะครับ อันนี้จะเป็นการที่จะดึงข้อมูลฟอร์มทั้งหมดที่เราได้กรอกเนี่ยออกมาแสดงในรูปของ console log นะ โอเคนะครับ ส่วน this เนี่ย มันจะอ้างอิงไปที่ตัว ไอ ดี form login นะครับ ตัวนี้นะ เพื่อที่จะให้ตัว dollar sign ตรงนี้นะครับ ชี้ไปที่ form login แล้วไปเรียกข้อมูล input ทั้งหมดออกมาแสดงครับ หลักๆมันประมาณนี้นะ เราลองไปรันดูครับ กด save ด้วยนะครับ วิธีการรันนะครับ ให้เรากด refresh หน้าเว็บก่อนนะครับ กด refresh ให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้ว inspect ครับ พอมันขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้นะครับ หรือแบบด้านขวาประมาณนี้ให้เราคลิกที่จุดสามจุดนะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ จะให้มันอยู่ที่ข้างใต้นะครับ จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ จะเรียกว่า developer tool นะ เป็น tool ของทุกเบราว์เซอร์แหละครับ ที่จะมีนะครับ วันนี้ผมใช้ Google Chrome นะครับ อ่า อันแรกก็จะเป็นในส่วนของ element นะ ก็คือจะแสดงผลในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อ่า มาถึง console log ที่เราจะใช้กันประจำประจำเนี่ยก็จะมี element มี console แล้วก็มี network นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่จังหวะในการใช้นะครับ ก็มีใช้เหมือนกันนะครับผม พวกแอปพลิเคชันพวกนี้ก็มีใช้เช่นเดียวกันครับ อ่ะ ทีนี้เราโฟกัสสามตัวกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้เรียงตามนี้นะ มันกดย้ายได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้บ่อยผมก็เลยกดย้ายมาอยู่ที่อันเดียวกันนะ โอเคนะครับ ให้เราเปิดในส่วนของตัวคอนโซลขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการทดลองพิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์ไปว่า AppzStory นะครับ แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ กดคลิกดูก่อนครับ เมื่อคลิกดูแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นที่คอนโซลนะครับ มันจะขึ้นเป็น string ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ username เท่ากับ AppzStory นะครับ แล้วก็ password เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งในส่วนของตัว serialize ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปแบบการสร้างชุดข้อมูลนะครับ ในรูปแบบของ string นะ ก็จะเป็นการที่จะนำตัวแปรแล้วก็ตัวค่าเนี่ยนำมาต่อกันเป็น string นะครับ ซึ่งในส่วนของคำสั่ง serialize เนี่ยเราก็จะทราบกันดีแล้วใช่ไหมครับว่ามันคือการอ่านค่าทั้งหมดนะครับที่อยู่ในฟอร์มณขณะนั้นนะ โดยการที่มันอ่านค่าเนี่ยมันจะเน้นไปที่คำสั่งในส่วน มันจะเน้นไปที่ attribute name เป็นหลักนะครับ ย้ำนะครับ attribute name เป็นหลักนะ ในส่วนของการอ่านค่านะครับ มันอ่านทั้งหมดเลยนะครับ มีอะไรมันก็ใส่มาทั้งหมดเลยนะครับ ในในส่วนของ method ตัวนี้นะ โอเคนะครับทีนี้การที่เราจะนำไปใช้เนี่ย วิธีการที่ผมจะเขียนต่อไปนี้นะครับ มันจะเรียกว่าเป็นการส่งค่า jQuery นะครับ ด้วยการอ่านค่าข้อมูลทั้งหมดจากฟอร์ม แล้วส่งไปยัง พี เอช พี ดังนั้นนะครับ ฝั่ง พี เอช พี เนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือใช้ในส่วนของ dollar sign underscore post เนี่ย ที่จะดึงค่าตรงนั้นมาใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเมื่อเราได้ค่าแล้วใช่ไหม เราเปิดกลับมาเหมือนเดิมครับ อ่ะสนใจตรงนี้นะครับ ตัว ajax นะครับ จะมี option ของมันนะ ก็จะมี type นะครับ เป็น post อันนี้สำคัญมากนะครับ ในการเขียน login นะ ต้องเป็น post เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเขียนด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถัดไปจะเป็น ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือเป็น endpoint API ปลายทางนะครับ ที่เราจะ request API ตัวนี้นะครับ ไปที่ปลายทางนะ ก็คือในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ จะอยู่ที่ service แล้วก็ auth นะครับมาตามด้วย login dot php อ่า ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Data ที่เราจะแนบไปด้วยนะครับ ก็เราเนี่ยจะดึงในส่วนของค่าฟอร์มทั้งหมดเนี่ยแนบไปกับ ajax ตัวนี้ด้วยนะ โอเคครับ ทีนี้เมื่อเราเตรียมเครื่องมือพร้อมแล้วเนี่ย เราก็จะทำการส่งไปหาฝั่ง พี เอช พี ได้เลยครับ ให้เรามาที่ไฟล์ login dot php ที่อยู่ใน service auth แล้วก็ login นะครับ อ่ะ ให้ทุกคนเปิดขึ้นมา ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะให้ทุกคนนะครับ copy ครับ ทั้งหมดเลยครับ copy ทั้งหมดเลยทำเหมือนวิดีโอก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปเปิดในส่วนของไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด paste วางลงไป อ่า ถ้าใครไม่ได้เป็นสีเป็นสันนะครับ ให้กดเลือกที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็พิมพ์หาว่า พี เอช พี นะ แล้วก็เลือกภาษาเป็น พี เอช พี นะครับ มันจะก็จะได้สีสันประมาณนี้ โอเคนะครับ ทีนี้กลับมาที่ login dot php ของเรานะครับ ไฟล์นี้เก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการ backup นะ ให้เราลบทุกอย่างทิ้งเลยครับ ให้เหลือไว้แค่นี้นะ อันนี้จะเป็นคอมเมนต์ของผมนะ ก็ย่อไว้ได้เลยครับ ให้เหลือแค่ header นะครับ แล้วก็ require header ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าต้องมีนะ หลักการเขียน REST API เนี่ย ฝั่งของ ajax เนี่ยจะส่งค่าข้อมูลมาใช่ไหมครับ แต่ฝั่งของ PHP เวลาที่เราจะ response ข้อมูลกลับไปหา jQuery เนี่ย หรือ ajax เนี่ย เราจะต้องส่งกลับไปเป็น JSON นะครับ ถ้าเราไม่ส่งกลับเป็น JSON ฝั่ง JavaScript เนี่ย หรือฝั่ง jQuery เนี่ย มันอ่านไม่ออกนะครับ เมื่อใดที่มันอ่านไม่ออก เราก็จะต้องมาใช้คำสั่ง JSON parse อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแปลง string ให้มันเป็นในส่วนของตัว JSON object นะ เพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อ ดังนั้นเราก็ลดขั้นตอนนี้นะครับ เราก็เลยตั้งใจที่ว่า อ่ะ PHP ก็ทำให้มันเป็น JSON ซะ แล้วก็ส่งไปหาฝั่งตรง client ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวลองมาเขียนกัน พูดอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อกี้นะครับ มีการส่งค่าข้อมูลมาแล้วใช่ไหม ตรงนี้นะครับ data serialize นะครับ ทีนี้เราจะมาประกาศรับกันนะครับ ผมจะลองทำการ print r ดูเลยแล้วกัน print r นะครับ แล้วก็วางในส่วนของตัวโพสเข้าไป อ่ะ โพสตรงนี้นะครับ จะเป็นการรับค่าข้อมูลที่ส่งมาทั้งหมดนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าคำสั่งโพสนะครับ มันจะตรงกับ type post ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ให้ใช้คำสั่งนี้ทุกคนเขียนตามได้เลยครับ print r แล้วก็ post นะ โอเค เมื่อทุกคนพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กลับมาที่หน้าของเรานะครับ กด refresh ครับผม ทีนี้เราจะไม่ได้ใช้คอนโซลแล้ว เราจะมาฝั่งแถบ network แทนครับ อ่า ให้ทุกคน refresh นะครับ โอเคนะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเลือกที่ในส่วนของ เอ็กซ์ เอช อาร์ นะ เอ็กซ์ เอช อาร์ นะครับ บางคนเลือก all ใช่ไหมครับ ให้เลือกที่ เอ็กซ์ เอช อาร์ ตัวนี้นะ ทีนี้เราจะมา test กัน ให้เราทำการพิมพ์ครับ พิมพ์อะไรก็ได้ครับ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะครับ กด login ครับ ปึ๊บ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลเนี่ยมาทำการยิงแล้วใช่ไหมครับ อ่า ยิง request ไปปุ๊บ อันนี้คือยิง request ไปนะครับ ตามนี้ได้ status สองร้อย กลับมานะครับ สิ่งที่มันยิงไปนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะเป็น form data เห็นไหมครับ ก็จะมี username แล้วก็มี password นะครับ อันนี้ในส่วนของ header นะ ลองมา preview ดูบ้างครับ preview เนี่ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ response กลับมานะครับ ให้เราดูที่ตรงแท็บ response ตรงนี้ก็ได้ อาจจะเห็นชัดขึ้นนะครับ เหมือนเหมือนกันนี่แหละ แต่บางทีมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราอาจจะเห็นว่า response กับ preview เนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหม จริงๆ แล้วมันไม่ควรจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ มันควรที่จะแตกต่างกัน เพราะว่าในเคสนี้เรา print r ใช่ไหมครับ การที่เรา print r เนี่ย มันจะส่งในส่วนของ array เนี่ยมาฝั่ง client ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ถูกไหมครับ เพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมันคือ array ฝั่ง PHP ซึ่ง JavaScript มันอ่านไม่ได้ อ่า อ่านไม่ได้นะครับ ถ้ามีลูกศรแบบนี้มันอ่านไม่ได้นะครับ จริงๆ แล้วควรที่จะต้องทำ JSON encode มาก่อนนะครับ ฝั่ง Ajax jQuery เนี่ยมันจะได้เข้าใจนะ โอเค อันนี้คือการ test เฉยๆนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่า เมื่อใดที่เราพิมพ์เนี่ย แล้วเรากดเข้าสู่ระบบเนี่ย มันก็จะยิง เอ พี ไอ ใหม่ให้ครับ มันก็จะส่งค่าข้อมูลของเรากลับมาเห็นไหมอ่า แสดงว่าตอนนี้นะครับ เราประสบความสำเร็จแล้วก็คือ เราสามารถส่งค่า username กับ password เนี่ย ไปหาฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ทีนี้กลับมาที่โค้ดครับ ทีนี้นะครับเราจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าตัวค่าข้อมูลของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ค่าด้วยกันนะครับ ที่เราได้รับมาฝั่ง พี เอช พี เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะมาเขียนกัน ผมจะลบตรงนี้ทิ้งนะครับ print print r ลบไปเลยครับ ผมจะทำการคอมเมนต์นะครับ วิธีการเขียนคอมเมนต์ที่สวยงามนะ ผมจะสอนให้นะครับ กด slash หนึ่งทีนะครับ และตามด้วยดอกจันนะครับ และก็ตามด้วยดอกจันอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นกด enter ครับ อ่า อันนี้นะครับจะเป็นการเขียนคอมเมนต์ที่สวยงามนะ ผมจะทำการทดไว้ก่อนนะครับ เขียนไว้ว่า dollar sign underscore post แล้วก็ตามด้วย single quote นะครับ แล้วก็ username ครับทำเหมือนกันเลยครับ ทีนี้เราจะมีข้อมูลทั้งสองค่าแล้วอ่า password อันนี้จะเป็นการคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ มันไม่ใช่โค้ดที่รันได้จริงนะ คอมเมนต์ไว้เฉยๆนะครับ ว่าอ๋อเรามี สองค่านี้แล้วนะ โอเค อ่าเมื่อเราได้ค่าตรงนี้มาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ถัดไปเนี่ย เราจะต้องมาทำการเขียนเช็คก่อนนะครับว่า ajax ที่วิ่งเข้ามาฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย method ที่มันส่งมาเนี่ย มันคือ method อะไรนะครับ เราต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเขียนตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือ HTTP method เนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในการเขียน REST API นะ ห้า ตัวหลักๆนะครับที่ใช้นะก็จะมีมี get มี post มี put มี patch แล้วก็ delete นะครับ get เนี่ยจะเอาไว้สำหรับดึงข้อมูลนะครับ ตัว post เนี่ยจะเป็นไว้สำหรับการส่งข้อมูลจากฟอร์มเนี่ยเพื่อที่จะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ put เนี่ยจะเป็นการที่เราส่งข้อมูลจากฟอร์มมาเหมือนกัน แต่ว่าส่งมาสำหรับการอัปเดตครับ patch ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ส่งข้อมูลจากฟอร์มเนี่ยก็เข้ามาอัปเดตเช่นเดียวกันครับ สองตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีข้อที่มันไม่เหมือนกันอยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะอัปเดตทั้งหมดไหม หรืออัปเดตเฉพาะราย field นั้นๆนะครับ สองตัวนี้ใช้แยกกันแต่โดยรวมนะครับ ปกติส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้แค่ put อย่างเดียวครับ patch เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ครับ เขาจะรวบยอดเป็น put กันอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องแยกหรอกครับ เพราะว่ามันก็ส่งมาเหมือนกันแหละครับ ประมาณนี้ให้เราใช้ put อย่างเดียวนะ แล้วก็อีกตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว delete นะครับ ก็สำหรับทำการลบข้อมูล เพราะฉะนั้นเราจะเหลือแค่ สี่ ตัวหลักๆ ที่เราสนใจนะครับ ก็จะมี get มี post มี put แล้วก็มี delete นะครับ เพิ่มลบแก้ไขอะไรพวกนี้นะ อ่ะโอเค หลักๆ สี่ ตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ ในส่วนของการสร้าง Login เนี่ย เราจะใช้เป็นโพสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเขียนดักข้อมูลก่อนนะ ว่าเราจะใช้งานโพสต์นะครับ ไป เรามาเริ่มเขียนกัน วิธีการนะครับ ผมจะให้ทุกคนลอง echo ดูครับ ผมจะให้ echo นะครับคำสั่งคำสั่งหนึ่งที่ชื่อว่า dollar sign underscore นะครับ server แล้วก็มีตัว index ข้างในนะ ตรงนี้นะครับผมจะเขียนไปว่า request นะให้ทุกคนเขียนตามนะครับ request นะครับ Q U E S T นะ underscore method นะครับ ตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็มี semicolon ปิดท้ายครับ จากนั้นเราลองไปรันดูครับว่าจะได้ค่าอะไรออกมา ให้เราทำการ refresh ครับ อยู่หน้าเดิมเลยนะ ให้ทุกคนนะครับ ลองพิมพ์มั่วๆไปก่อนก็ได้ แล้วก็ลองส่งดูครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับ มันจะส่งค่าโพสต์กลับมาแล้วเห็นไหมอ่า ส่งค่าโพสต์กลับมาแล้วนะครับ ทีนี้เราลองไปเปลี่ยนค่าเล่นๆดูหน่อยครับ สมมุติว่าผมส่ง get ไป มาเปลี่ยนที่ login นะครับ ส่ง get ไปปึ๊บ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ส่ง get กลับมาถูกไหมครับ ทีนี้ผมลองไปส่ง put นะ put นะครับ ลอง refresh ดูนะ แล้วก็ลองส่งเล่นๆครับ อ่า มาส่ง put กลับมาเห็นไหมครับ ทีนี้ผมลองส่ง delete ชุบ มันไม่ได้นะครับ ต้อง refresh ก่อนนะ อ่ะ ก็จะได้ delete กลับมานะครับ โอเค มีทั้งหมด สี่ ตัวหลักๆนะครับ ที่เราสนใจนะ อ่า ทีนี้ผมลอง ถ้าผมใส่มั่วๆล่ะเกิดอะไรขึ้น มันจะส่งได้ไหมครับ มาเดี๋ยวมาลองดู refresh ครับ มันก็จะส่งเป็นอะไรกลับมาก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเริ่มจะอันตรายแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องมาดักทางตรงนี้ด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวมาเริ่มกัน วิธีการนะครับให้เราเข้ามาที่ login dot php ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเขียน if ขึ้นมา หนึ่ง ตัว if if นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ แล้วก็ if ข้างในของเรานะครับ ให้เรายกในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็เท่ากับ สาม ตัวนะครับ เพื่อทำการเช็คนะ แล้วก็จะมี double quote นะครับ เขียนไปว่า post แบบนี้นะ โอเคครับ ลบตรงนี้ออก โอเค ทีนี้นะครับตัว if เนี่ยจะเป็นการเช็คเงื่อนไขใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดตัว request method ตรงนี้เท่ากับตัว post เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะให้ทำการส่งข้อมูลกลับไปนะครับว่าอ่าเป็น post นะครับ แล้วก็บอกไว้ว่าถูกต้อง อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะ ผมก็จะบอกไปว่าไม่ถูกต้องแล้วกัน เอาแค่นี้ก่อนครับ ให้เราเรียนรู้กันครับว่ามันจะต้องเขียนประมาณไหนนะ โอเค ทำตามนี้นะครับ แล้วลองไปรันดูครับ refresh ครับ กดเข้าสู่ระบบ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับ มันขึ้นว่าไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยก็คือ request method ที่มั่วมากนะครับผม อ่ะ ทีนี้กลับมาที่ในส่วนของตัว Login ของเรา ให้เราเปลี่ยน type นะครับ ให้เป็น post เหมือนเดิมนะครับ post ประมาณนี้นะ แล้วลองไปรันใหม่ครับ กด refresh ด้วยนะครับ ทีนี้ให้เราลองรันดู ชึบ อ่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราส่ง method request นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น post ไปนะ แล้วดู preview ครับ post ถูกต้อง อ่า ตอนนี้นะครับเราได้เรียนรู้ในส่วนของตัว post แล้วนะครับ เราสามารถเขียนดักในส่วนของ HTTP method ได้แล้วนะครับผม โอเคครับ ทีนี้กลับมาที่ตรงนี้ หลังจากนี้นะครับจะเป็นการเขียน query ข้อมูลของตัว username แล้วนะครับ ว่าตัว username ที่เรากรอกมาเนี่ย ตรงกับใน database หรือเปล่านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาเรียนรู้กันในวิดีโอถัดไปนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับค่อนข้างเบสิกพื้นฐานมากๆนะ เพราะว่าผมอธิบายแทบจะทุกคำสั่งเลยนะครับ ปกติเนี่ยจะไม่ละเอียดขนาดนี้นะ อันนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างตั้งใจทำนะครับ สร้างมาเพื่อมือใหม่นะครับ ถ้าเกิดคนที่เขียนเป็นแล้วเนี่ย มันจะดูค่อนข้างยืดยาวหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขียนเป็นแล้วเนี่ย ให้ลองมาเรียนรู้โค้ดทีหลังก็ได้นะ อ่านโค้ดแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วครับ แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ย ก็อาจจะไม่เข้าใจจริงๆนะ ผมก็เลยต้องสอนให้ช้าๆ แล้วค่อยเป็นค่อยไปนะครับ โอเคครับ ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับผม